สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้แนงมาแล้วนะคะมาช้าไปนิดนึงแต่ต้องมาแน่นอนค่ะเพราะว่ารถที่เราเนี่ยเรียกว่าเอามาไลฟ์ส่งท้ายคันสุดท้ายของปี 2564 ของเราต้องเด็ดสระตีแบบอยู่ไม่ข้ามปีนะคะเพราะคันนี้เนี่ยเป็น BMW Series 5 โฉมใหม่ G30 สดๆร้อนๆนะคะแล้วยังเป็นคันที่วิ่ง 40,000 กิโลเท่านั้น bsi ยาวจนถึงปี 2566 กันเลยทีเดียวและทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เราขายกันอยู่ที่ 1.99 ล้านบาทเท่านั้นนะคะวันนี้นะคะเน้งกับซีรีส์5 คันนี้เนี่ยก็มาเจอทุกคนเย็นๆนิดนึงนะเราเชื่อว่าวันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยุ่งกันเพราะว่าเตรียม wrap up งานสำหรับวันหยุดยาวนะคะบางคนก็เริ่มหยุดแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้บางคนก็หยุดวันพุธนะคะแต่โชว์รูมของเราค่ะก็เปิดทำการจนถึงวันพุธคือวันพุธเนี่ยยังทำงานอยู่ยังสามารถมาจองรถซื้อรถปล่อยรถได้อยู่ในวันพุธนะคะแล้วก็หยุดในวันที่ 30 จนถึงวันที่ 4 นะคะเจอกันใหม่วันที่ 5 มกราคมปีหน้า แล้วค่ะตอนนี้ใครเข้ามาในสดๆแล้วบ้างนะคะเราจะได้ไปดูแบบพร้อมๆกันเลยเรียวๆนะคะว่าเฮ้ย G30 อ่ะวิ่ง 40,000อ่ะตัวเองสภาพอย่างกับป้ายแดง BSI คือยาวแบบใช้ลืมอ่ะถึงปี 66อ่ะคือปีใหม่นี่คือจะกลายเป็น 65 แล้วอีกรอบหนึ่งนะถึงปี 66 นะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้กันไปยาวๆแบบลืมๆกันไปเลยนะคะได้วอ 200,000 กิโลนะคนไหนจะเอาไปปั่นใช้คุ้มๆนะคะก็สบายกระเป๋าแน่นอนนะคะ ไหนดูซิว่ามีใครเข้ามาแล้วบ้างช่วยเช็คภาพเสียงให้เราหน่อยนะมันมืดไปนิดนึงจริงๆนะวันนี้เพราะว่าเรามากันค่อนข้างเย็นนะคะ คุณสำรวยสวัสดีค่ะกับทุกๆคนที่กำลังดูอยู่นะคะยังอยากพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ G30 มากเพราะมันเป็นซีรีส์5ที่ดีมากจริงนะมันน่าจะเป็นซีรีส์5ที่ดีที่สุดที่เคยมีมาจริงๆนั่นแหละนะคะเพราะว่าตัว G30 เนี่ยหนึ่งเลยนะคะ Dimension ขนาดของเขาเนี่ยใหญ่กว่าตัว F10 ใหญ่กว่าทั้งยาวกว่ากว้างกว่าสูงกว่าลึกกว่านะคะแล้วเนี่ยจะบอกว่า design element หลายๆอย่างเนี่ยเขาคล้ายกับซีรีส์7ย่อส่วนมากๆทั้งภายนอกและภายในนะคะ ภายในเนี่ยโดยเฉพาะเบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายสุดๆเดี๋ยวเราจะไปรีวิวนั่งกันขอพามาดูข้างหน้านิดนึงนะคะคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นย่อยสปอร์ตค่ะหรือว่าที่เราเรียกกันว่า Sportline นะคะตัว Sportline เนี่ย จะเน้น element ที่ดูสปอร์ต ดูกระฉับกระเฉงนะคะ อย่างตัวกันชนหน้าเนี่ยของ Sportline เนี่ยก็จะเป็นใช้ part ที่เป็นสีดำ High Gloss Black ดูตัดกับสีขาว ดูหล่อ ดูดุนะคะ ไฟหน้าของตัว G30 นี้จะเป็นไฟหน้า Adaptive LED เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะของ BMW นะคะ เลี้ยวตามการขับขี่นะ ปรับสูงต่ำปรับสว่างปรับมืด ตามสภาวะการขับขี่เลยทีเดียว ไล่มาจนถึงด้านหน้าในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้ต้องบอกเป็นพระเอกของรุ่นนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวกระจังหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ หรือที่เราเรียกว่า Active Airstream Kidney Grille นะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะเปิดปิดตามสภาพการขับ แล้วก็เป็นตัวที่รีดลมเข้าสู่ห้องเครื่องได้ดีมากนะคะ ทำให้เป็นหนึ่งในรถเก๋งซีดานที่มีค่าเสียดทานอากาศต่ำที่สุดในโลกนะคะ น่าใช้มากจริงๆ หมุนกลับไปดูข้างๆกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นเด่นเป็นสง่ามาเลยนะคะ ก็คือในส่วนของตัวช่องนะคะที่อยู่ข้างๆของล้อนะคะ นอกจากจะเพิ่มความสวยงามเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็น signature design ที่เรียกว่า adapt มาจากตัว Series7 เลยทีเดียวนะคะ ได้ล้อแม็กลายซี่ถี่นะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าตัวซี่ถี่เนี่ยก็จะเน้น ให้ความรู้สึกในเรื่องของความสปอร์ตนะคะ เราก็จะเป็นซี่ถี่แบบมีมิติ ด้านนอกจะเป็นโครเมียมเงา ด้านในจะเป็นสีเทานะคะ แบบ metallic นะคะทำให้ล้อแม็กดูมีมิติ เวลาจอดว่าสวยแล้ว เวลาวิ่งนี่คือสวยมากนะคะ มันจะดูวิ่ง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 ไปเลยนะคะ เวลาที่ล้อหมุนนะคะ แล้วดีไซน์ในส่วนของประตูและด้านข้างตัวรถเนี่ย มันจะมีการแบบใช้เส้นโค้งไปข้างหลังหมดนะคะ ขอบคิ้วขอบกระจก ขอบกระจกมองข้าง เป็นสีดำเงา High Gloss Black นะคะ ด้านหลังของกระจกนะคะหลังเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะออกแบบให้มีการงอไปข้างหลัง แล้วก็ เด้งกลับมาข้างหน้านะคะ คล้ายๆกับตัว BM ที่อยู่ใน generation นี้ทั้งหมดเลย มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟท้ายก็เป็น LED นะคะ ตัวนี้เป็นไฟท้าย LED เหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ เวลากลางคืนเนี่ยเราจะสตาร์ทก็จะเป็นเส้นๆนะ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะคะ ไหนๆเราก็ใช้ข้อดีของการที่เรามาไลฟ์สายนะคะ วันนี้ ในการให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะคะ ไฟท้ายของเรา จะเห็นว่าเป็นสีแดงเส้นๆที่แบบโอ้โหดูหล่อเซ็กซี่มากๆนะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างกันต่อนะคะ ไล่มาค่ะ ตัวนี้นะบอกเลยว่า คล้ายซีรีส์7ย่อส่วนมากในหลายๆส่วนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันทุกคนคะภายใน 40,000 ใหม่เอี่ยมอ่องขนาดไหนนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า โอ้โห สวยงาม มันจะมืดสักนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจอยากให้เราเปิดประตูข้างนู้นไหมอะ เปิดไหม อย่างนี้เนาะ เป็นสีเบจค่ะที่ดูเลอค่านะคะ มากๆ เหมือนสายหนังของนาฬิกาสุดหรู หรือเหมือนกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบนะคะ ไมล์ 40,000 ค่ะทุกคนขอซูมให้ดูก่อนว่าหนังไม่มีรอยยับไม่มีรอยเหี่ยวย่นนะคะ ตีนกาบนหน้าคนไลฟ์ยังเยอะกว่าแหนช่วยไม่ได้นะเราอยู่บนโลกเกิน 30 ปีนะคะ ตีนกาบนหน้าเราต้องเยอะกว่าตีนกาบนเบาะแน่นอนนะคะ สวยงามมากนะคะใหม่เอี่ยมอ่องจริงๆ แล้วลาย stitching ของเบาะนี่คือดูมีเสน่ห์มาก ดูแพงอะแต่ว่าไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ดูพอดีมากๆนะคะ ในส่วนของเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเต็มตัวด้วยนะคะ เป็นหนังดาโกต้าของ BMW ค่ะ รุ่นย่อย Sportline ของเรานะคะ ดูความเท่ได้เลยจากตัว Scuff Plate ที่เปล่งแสงสีแดงออกมาในเวลาค่ำคืน โอ้โห เรียกว่าพามาดูบรรยากาศภายในรถตอนกลางคืนกันนะ ซึ่งสวยเซ็กซี่ไม่แพ้เวลากลางวันเลยทีเดียวนะคะ พวงมาลัยของตัว Sportline จะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านที่ดูบึกบึนมากๆนะคะ ก้านข้างล่างเนี่ยเป็นโครเมียม ก้านซ้ายขวาเป็น High Gloss Black นะคะ BMW เนี่ยเวลาเขาออกแบบรถเนี่ยเขาจะเอา element ของ exterior หรือภายนอกเนี่ยไปสร้างไว้ในภายใน เช่นภายนอกมีคิ้วที่เป็นอลูมิเนียม คิ้วที่เป็นสีดำเงา เขาก็จะเอาสิ่งเหล่านั้นไปอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ โลโก้วงกลมของ BMW เพราะฉะนั้นเราจะเห็น element ความเป็นวงกลมเนี่ยอยู่ภายในรถเต็มไปหมด ทั้งปุ่ม Start ทั้ง iDrive อะไรต่างๆนะคะ โอเค เดี๋ยวชวนทุกคนเข้าไปนั่งข้างในกันดีกว่า ไปดูความสวยพร้อมๆกันเลยนะคะ เบาะหน้าว่านั่งสบายแล้วนะ บอกเลยว่าโอ้โหเบาะหลังเนี่ยคือนั่งสบายมากนะคะ แล้วถ้าใครเคยดูเน้งไลฟ์ตัว G30 นะคะ ก็จะรู้ว่าเน้งเคยไปขับตอนมันเปิดตัวใหม่ๆ ที่เยอรมันนะคะ ไปขับขึ้นออโตบานนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าณเวลานั้นน่ะ love มาก ขับดีมาก คือเรียกว่ามันเป็นหนึ่งในคำจำกัดความของคำว่ารถขับดีอะเหมือนสมมติถ้ามีคนถามเราสักคนหนึ่งว่า คุณเน้ง อยากซื้อรถขับดีๆ สักรุ่นหนึ่งอะเน้นสมรรถนะเลยอะคุณเน้งแนะนำรุ่นไหน บอกเลยว่า G30 เนี่ยจะเป็นหนึ่งในชื่อต้นๆที่ขึ้นมาในใจนะคะ นี่กล้าออกตัวถึงขนาดนั้นเลยนะคะ เพราะยังไงอะต้องบอกว่าถ้าเราจะเน้นความขับดีอะ ซีดานชนะ SUV อยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้น SUV ทั้งสายเนี่ยคือถูกตัดออก เมื่อซีดานชนะถามว่าอะไรมันก็วนอยู่เนี่ย 357 CES นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตัวเนี้ย work จริงนะคะในเรื่องของสมรรถนะ ภายในของโฉมนี้เนี่ยเขาให้มาอย่างหรูหรามาก อย่าลืมว่า W213 เนี่ยซึ่งเปิดตัวออกมาก่อนตัวนี้นิดนึงเนี่ยใกล้เคียงกันเนี่ยจัดมาเต็มซะขนาดนั้นอะนึกภาพ 213 ภายในออกไหมคะเบนซ์ E นะคะโอ้โหเบาะก็กริงกล่องแก้ว โอ้โห สกรีน ยาวแบบ เหมือนยานอวกาศมาเอง เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ G30 ก็ต้องไม่ยอมแพ้นะคะ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้ได้จอ 10 กว่านิ้วนะคะ แล้วเป็นจอทัชนะคะ ซึ่งทำให้ชนะนะคะตัว 213 ในเวลานั้นเพราะเป็น touchpad อยู่นะคะ ตัวนี้ก็ทัชสบายๆเลยนะคะ ในเรื่องของ Entertainment ต่างๆ Navigator จอใหญ่นะคะ ลากได้หดได้ Zoom out Zoom in นะคะ ตามสบายเลยตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า Touchpad มีมาให้ไหม มีค่ะ แต่ว่าก็ถ้าถนัด Touch แล้วก็ไม่ต้องกลับไปที่ iDrive แล้วเนาะนะคะ ตัว Connected Drive ตัวนี้ก็มีนะคะ ก็คือเป็นการที่รถของเราต่อเน็ตอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ BM เนี่ยเขาเน้นเรื่องการขับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเมนูเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถมาให้เยอะเลยนะคะ ทั้งการตั้งค่าต่างๆ ภายในตัวรถนะคะ หรือจะเป็นคู่มือทั้งเล่มที่เป็นเวอร์ชั่นออนไลน์เนี่ยก็คือใส่มาในจอนี้หมดแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะตัวตั้งค่าตัวรถนะ ต้องบอกว่า G30 เป็นโฉมที่ ใส่ระบบการช่วยเหลือและความปลอดภัยมาคือแน่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นหนึ่งในซีดานที่ปลอดภัยที่สุดในโลกด้วยนะคะ ว่าจอนี้ใหญ่แล้วนะทุกคน หน้าของคนขับเนี่ยเป็นอีกจอหนึ่งจ้า หน้าตาเนี่ยนะคะดูเหมือนกับ เป็น หน้าปัดใช่ไหม แต่มันไม่ใช่นะคะทุกคนค่ะ มันไม่มีเข็มนะ ขออนุญาตจับให้ดูนะคะ มันเป็นสกรีนทั้งหมดเลยที่ออกมาเลียนแบบนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยนี่สามารถที่จะเลือกเพลงนะคะ ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกโหมดฟังก์ชันต่างๆเนี่ยนะคะ เมนูเนี่ยเลือกได้เลยนะคะ ก็เป็นจอแล้วจะเห็นว่าโอ้โหใหม่แค่ไหน พลาสติกยังอยู่ เห็นเส้นแดงๆตรงกลางนี่ไหมคะ ไม่ได้มีใครเอาอะไรมาแปะไว้นะ นี่คือ สลิปพลาสติกที่แบบเดี๋ยวคนที่จะมาซื้อเนี่ยเน้นขอเชิญให้คุณเป็นคนดึงออกเองนะเน้นจะไม่ไปดึงของคุณนะคะ สวยงามใหม่เอี่ยมอ่องมากนะคะ คือความพรีเมียมโดยแท้ทรูนะคะ ผ่านหน้าจอ 2 ตัวนี้ไปแล้วเนี่ย กับภายในความใหม่ทุกอย่างนะคะ ต้องขอพูดเรื่องของโหมดการขับนิดหนึ่งนะคะก่อนนะคะ คือ อย่างที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว Eco Pro นะคะ ประหยัดที่สุด Comfort คือ Default Mode แบบธรรมดา Sport ก็คือเน้นนะคะตอบสนองแบบ Dynamic ซึ่งสมัยใหม่เนี่ยเราก็จะ config ได้ด้วยนะคะ ก็คือ คำว่า Individual ของเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ว่า อะไรยังไงนะคะ มีการตั้งค่าได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูเบาะหลังนะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของ G30 นะคะ คือทุกคนเบาะหลังของรถซีดานอะ หลายคนจะพูดว่ามันนั่งได้ 3 คนนะคะทำให้รถเก๋ง1คันอะมันนั่งได้ 5 ที่นั่ง อันเนี้ยคือในกฎหมายและในความเข้าใจของเราทุกคนนะ แต่หลายครั้งบอกเลยว่าไอ้เบาะกลางอะใครจะนั่งเนี่ยต้องเป่ายิงฉุบหรือไม่ต้องโอน้อยออกกัน เพราะมันนั่งไม่สบายถูกต้องไหมคะ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวไปนั่งให้ดูนะคะ คือต้องบอกเลยว่าสมัยก่อนอะรถที่จะนั่ง 3 คนตรงกลางได้สบายอะคือ Series7 หรือไม่ก็ S Class นะคะ แต่ค่ะ G30 นะคะเขารักคนนั่งกลางมากค่ะทุกคน คือแบบโอ้โห นี่คือ legroom เหรอเนี่ย คือช่วยตอบหน่อยว่านี่มันซีดานไซส์กลางจริงเหรอเนี่ยนะคะ กับความที่โอ้โห พื้นที่ legroom เยอะมาก กว้างขวางอลังการมาก พื้นที่ headroom นี่คือสบายนะคะ อย่างที่บอกว่าเขายาวกว่า F10 กว้างกว่าสูงกว่าลึกกว่านะคะ นั่งข้างนะสบายมาก เราลองมาพิสูจน์การนั่งกลางกัน เขาดีไซน์ให้นั่ง 3 คนได้สบายอย่างแท้ทรูนะคะ เพราะอะไร เพราะเบาะกลางเนี้ยมันไม่ได้ปูดขึ้นมามาก มันเรียบแบนแล้วก็ตัวที่วางแขนอ่ะ มันถูกซ่อนเข้าไปเรียบอยู่ในตัวเบาะนะคะ เนี่ยเห็นว่าเปิดออกมามันก็คือไอตัวนี้ธรรมดานะคะ ไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าพอเวลาปิดเข้าไปเนี่ย มันเรียบแล้วมันกว้าง นะคะ นี่มา ขอนั่งให้ดูนิดนึงนะคะ ใส่กระโปรงนะ เราต้อง ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ คือนั่งได้แบบโอเคมากเลยอะแล้วจากมุมที่เราอยู่ตรงเนี้ย มองไปเนี่ยมันได้space อะค่ะทุกคน มันกว้าง มันมีlegroom เดี๋ยวต้องลองให้กล้องแบบ เข้ามารับบรรยากาศที่เน้งมองอยู่ตอนนี้นิดนึงนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันไกลอะค่ะ มันไกลแล้วมันก็กว้างนะคะ ใครที่กำลังมองหาไซส์กลางอยู่อะแต่อยากได้กลางแบบใหญ่กว่ากลางนิดนึงอะพอนึกออกไหมคะ mood นั้นเลยอะเพราะฉะนั้นคันนี้เหมาะมากๆนะคะ ที่สำคัญเลยต้องพาไปดูเครื่องยนต์นะคะ เพราะว่า ตัว เครื่องยนต์เนี่ยเป็นอะไรที่หลายคนก็ นับเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักอะเนาะในการตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเบนซินหรือดีเซลหรือ plug-in ไหมนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น 520D เครื่องยนต์ดีเซลตัวใหม่ Twin Power Turbo เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแล้วไปดูกันนะคะ ทุกคนที่อยู่กันตอนนี้อย่าลืมอยู่กันยาวๆนะคะแล้วถ้าหากว่าใครชอบดูไลฟ์ของเน้งนะคะ ก็ช่วยกดแชร์รัวๆกันให้ด้วยนะ จะได้มีคนมาดูเยอะๆนะคะ ตัวนี้คือความเป็น Twin Power Turbo ค่ะทุกคนเห็นตัวฝาเครื่องของเราไหมนะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีของเรานี้มีแรงม้า 190 แรงม้าอาชาหลายคนนึกอยู่ในใจ คุณเน้งทำไมแรงม้าไม่ถึง 200 คุณเน้งจะมาโม้อะไรเยอะแยะเนี่ยนะคะ แต่ค่ะทุกคนฟังก่อนฟังก่อนนะคะ เอาจริงๆนะ สมรรถนะส่วนใหญ่ของรถที่เรารู้สึกได้อะมันคือแรงบิดเลยค่ะ เพราะมันคือจังหวะที่เราเปลี่ยนเลน จังหวะที่เราออกตัวแซง จังหวะที่เราไต่ความเร็วขึ้นนะคะ แรงม้า 190 เพียงพอจริงๆเลยสำหรับการขับในเมืองและกับทางยาว เพราะคันนี้มีแรงบิดถึง 400 นิวตันเมตรนะ ซึ่งไม่ธรรมดาเลยนะคะ รถส่วนใหญ่ที่จอดอยู่ในโชว์รูมเราเนี่ย อยู่ใน range 200 กว่าทั้งนั้น 300 นะคะ เต็มที่ แต่คันนี้แรงบิดมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราขับเขาเนี่ย เราจะรู้สึกได้นะคะ ถึงความ effortless หรือว่าเราไม่ต้องใช้ความพยายามในการเร่งความเร็ว เวลาเราจะแซงอ่ะ เราไม่ต้องช่วยลุ้นอ่ะแบบนึกภาพไหมเวลาเราขับรถบางคันอ่ะ เราต้องใจเรามันต้องช่วยลุ้นไปด้วยว่าเฮ้ยทันไหมทันไหมทันไหมอะไรเงี้ย แต่คันนี้ไม่ต้องเลย คือมันไปของมันเองนะคะ เวลาเข้าโค้งต่างๆเนี่ย มันจะลื่นไหลไปเลยอ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งประหยัดน้ำมันมาก เพราะเขาใช้ช่วงล่าง แล้วก็body แบบใหม่นะคะ ที่เขาเรียกว่า CLAR นะคะ CLAR ก็คือเป็นการใช้วัสดุแบบผสมผสานแบบใหม่ของ BM ที่ทำให้ G30 มีน้ำหนักเบากว่า F10 ถึง 100 กิโลกรัม ไม่น้อยนะคะ 100 กิโลกรัมที่ตัดออกไปนะคะทำให้ เขาเบาและนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ใครที่วิ่งต่างจังหวัดยาวๆเนี่ย 17-18 กิโลลิตรสบายนะคะ จริงๆ ตามบล็อกเกอร์ต่างประเทศที่เขา test กันเนี่ย มันมีตัวเลขถึงแบบ 20 ตัวเลขที่เขาเคลมมานี่น่าจะมี 20 กว่าด้วยซ้ำนะคะ แต่อันนั้นก็มันคือการ test บนแบบสภาพถนน test นึกออกมา เขาไม่ได้มา test กลางแบบรัชดาภิเษกสุทธิสารแบบที่เราอยู่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าตัวเลขที่เราอยู่จริงอ่ะ 17-18 กิโลอันเนี้ยเห็นแน่นอนเวลาที่เราวิ่งไกล นะคะ โอเค คันนี้นะคะสวยงามอย่างนี้ไปเร็วแน่นอน1,000,000%เน้นขอให้มันไปภายในปี 64 นี้นะ ในขณะที่เหลือ working days อีกแค่ 2 วันก็คือวันอังคารกับวันพุธนี้เองก็คือ 28 แล้วก็ 29 ธันวาคมนี้นะคะ คันนี้น้องแอดมินลืมถ่ายลง Open Chat นะ คนที่อยู่ใน Open Chat อย่าโกรธนะคะ อย่าเพิ่งโกรธ เพราะว่ามันเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลย แล้วเน้นก็แบบมาจ่อไลฟ์เลยนะคะ เดี๋ยวจะรีบถ่ายลง Open Chat ให้อย่างด่วนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีกับท่านเจ้าของใหม่ด้วยนะ ถ้าออกสดนะคะ ก็เอาไปใช้ได้ก่อนปีใหม่ love ๆเลยเรียกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองได้อย่างดีที่สุดเลยนะคะ แต่ท่านไหนที่จะไปจัดไฟแนนซ์ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ยื่นเอกสารน่าจะอนุมัติไม่ทันแล้วนะคะ ก็เปิดปีใหม่มาแล้วก็มีรถใหม่ใช้ไงคะ ฟินๆเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่ดูย้อนหลังแต่ไม่ทัน สามารถที่จะเข้าร่วม Open Chat ได้ เดี๋ยวใส่ลิงก์ Line Open Chat ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ในนั้นเราจะมีการอัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดนั่นเองค่ะ สอบถามเพิ่มเติมโทรเลย หรือไม่ถามแล้วไม่ถามมาละจองเลย โทรได้เหมือนกันนะคะ ที่ 0929245641 หรือ add ไลน์เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นั่นเองตัวเล็กติดกันหมดเลยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะกับไลฟ์สุดท้ายของปี 2564 นะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันมาตลอดทั้งปี หรือบางคนบอกอยู่ด้วยกันมาหลายปี ลูกค้าบางคนบอกอยู่มา3 generation แล้วจะซื้อมาตั้งแต่อาม่ามาถึงคุณพ่อคุณแม่ มาจนถึงกันเน้งก็ยังซื้ออยู่อันนั้นยิ่งต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยในวันปีใหม่ 2565 นี้นะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง happy ทุกๆประการเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์สดปีหน้า 2565 ค่ะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ